สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะเจอกับครูเบนอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์อ่านะคะเดี๋ยวให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเลยค่ะ อ่านะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่แปดสิบแปดนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาอ่านคำสั่งค่ะเขาให้วงรอบสิ่งที่โจทย์ถามแล้วก็ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอกพร้อมเขียนประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบ อ่านะคะ อ่าเดี๋ยวครูเบนจะทำข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้า แก้วตาจะต้องอ่านอีกกี่หน้าจึงจะครบสามร้อยห้าสิบหน้า อ่านะคะโจทย์ถามอะไรคะจากที่ครูเบนอ่านโจทย์ให้ฟังแล้วโจทย์ถามว่าอะไรคะ โจทย์ถามว่า แก้วตาจะต้องอ่านอีกกี่หน้าใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะให้นักเรียนเอาดินสอนะคะวงรอบสิ่งที่โจทย์ถามแบบนี้นะคะ อ่าโจทย์ถามต้องมีคำว่าอะไรคะครูเบนบอกแล้วก็มีคำว่ากี่ใช่ไหมคะ อ่าต่อไปโจทย์บอกอะไรมาให้เราบ้างคะโจทย์บอกมาว่า วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้าใช่ไหมคะอ่าขีดสิ่งที่โจทย์บอกเรามา บอกอะไรมาอีกคะ บอกมาว่า ต้องอ่านให้ครบเท่าไหร่คะสาม สามร้อยห้าสิบหน้าใช่ไหมคะ อ่าจากที่เรารู้สิ่งที่โจทย์ถามมาแล้วโจทย์บอกมาแล้ว เราจะแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้โดยวิธีการบวกหรือการลบคะ อ่าเดี๋ยวครูเบนอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะวันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้า แก้วตาจะต้องอ่านอีกกี่หน้าจึงจะครบสามร้อยห้าสิบ ทำยังไงคะ ต้องใช้ วิธีการอะไรคะการลบนะคะ เอาสามร้อยห้าสิบตั้ง ลบด้วย จำนวนหน้าที่แก้วตาอ่านไปแล้วเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้า อ่าแก้วตาต้องอ่านให้ครบสามร้อยห้าสิบใช่ไหมคะอ่านไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้าเมื่อลบเสร็จ จะได้อะไรคะ จะได้ว่าแก้วตาจะอ่านอีกกี่หน้าจึงจะครบสามร้อยห้าสิบนะคะ เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม อ่าต่อไปค่ะบรรทัดต่อไปนะคะเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะสามร้อยห้าสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้ อ่านะคะลบเสร็จแล้วหาคำตอบเลยค่ะอ่าครูเบนจะลบแนวนอนนะคะ อ่าสำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังไม่คล่องนะคะให้ไปตั้งในกระดาษทดได้นะคะ ศูนย์ลบห้าลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ไปยืมห้ามาหนึ่งเรามีอยู่แล้วเท่าไหร่คะศูนย์ กลายเป็นสิบนะคะสิบลบห้าเหลือเท่าไหร่คะสิบลบห้าก็เหลือ ห้านั่นเองนะคะ ลบหลักหน่วย ตั้งที่หลักหน่วยนะคะลบตัวหลังตั้งไว้ข้างหลังต่อไปห้าเอาออกไป หนึ่งเหลือเท่าไหร่คะเมื่อกี้เมื่อกี้หลักหน่วยยืมออกไปหนึ่งแล้วห้าออกไปหนึ่งเหลือสี่ใช่ไหมคะ อ่าต่อไปค่ะหลัก สิบของเรานะคะสี่ลบสามลบได้ไหมคะได้นะคะสี่ลบสามเหลือหนึ่ง อ่าต่อไปค่ะเรามาลบหลักร้อยของเรากันค่ะหลักร้อยอะไรลบอะไรคะ สามลบหนึ่งลบได้ไหมคะสามลบหนึ่งลบได้นะคะเหลือ สอง อ่าดังนั้นนะคะตอบนะคะแก้วตาจะต้องอ่านอีกกี่หน้าคะ สองร้อยสิบห้าหน้าจึงจะครบ สามร้อยห้าสิบนะคะ สองร้อยสิบห้าเวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็นเลขไทยนะคะอ่านี่คือตัวอย่างนะคะที่ครูเบนทำให้นักเรียนดูนะคะ อ่าสำหรับข้อที่สองข้อที่สามนะคะครูเบนให้นักเรียนทำเอง อ่านะคะต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดในหน้าที่แปดสิบเก้านะคะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกและ โจทย์ปัญหาการลบจากภาพนะคะก็จะมี ภาพมาให้เราแล้วนะคะพร้อมทั้งบอกว่า ดอกอะไรนะคะมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อ่าอย่างเช่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ดอกมะลิ กระเช้าละสองร้อยห้าสิบบาทดอกลิลลี่กระเช้าละหกร้อยเจ็ดสิบบาท ดอกกุหลาบแดงและชมพู ช่อละห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ ดอกกุหลาบสีขาวและสีเหลืองช่อละสี่ร้อยห้า สี่ร้อยยี่สิบบาท ดอกทานตะวันช่อละสองร้อยสามสิบบาทดอกชบากระเช้าละสองร้อยบาท แล้วก็ดอกดาวเรืองช่อละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ อ่านะคะถ้าเป็นไปได้นะคะให้นักเรียนจับคู่นะคะ ช่อก็อยู่แต่ช่อนะคะกระเช้าก็อยู่แต่กระเช้านะคะ อ่าเดี๋ยวครูเบนจะสร้างโจทย์ปัญหาการบวกนะคะให้นักเรียน ดูหนึ่งข้อนะคะส่วนโจทย์ปัญหาการลบข้างล่างนะคะครูเบนให้นักเรียนแต่งเองนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาแต่งโจทย์ปัญหาการบวกพร้อมกันนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ครูเบนจะ เอา ดอกไม้ที่เป็นกระเช้าก็แล้วกันนะคะ อ่านะคะครูเบนแต่งนะคะ แม่ ซื้อ ดอกมะลิ กระเช้าละ สองร้อยห้าสิบบาทอ่านะคะครูเบนจะเอาเป็นดอกมะลิแล้วก็ดอกลิลลี่นะคะ แม่ชื่อแม่ซื้อดอกมะลิกระเช้าละสองร้อยห้าสิบบาท พ่อ ซื้อ ดอก ลิลลี่ กระเช้าละ หกร้อยเจ็ดสิบบาท อ่านะคะครูเบนได้สิ่งที่โจทย์บอกมาแล้วนะคะ อ่าบรรทัดต่อไปนะคะครูเบนจะเป็นการตั้งคำถามใช่ไหมใช่ไหมคะสิ่งที่โจทย์ถาม อ่าโจทย์ถามว่า แม่ และ พ่อ จะ ต้อง จ่าย เงิน ทั้งหมด กี่ บาทอ่านะคะ อ่านะคะนี่คือโจทย์ปัญหาการบวกนะคะที่ครูเบนแต่งนะคะ อ่าเดี๋ยวครูเบนจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ แม่ซื้อดอกมะลิกระเช้าละสองร้อยห้าสิบบาท พ่อซื้อดอกลิลลี่กระเช้าละหกร้อยเจ็ดสิบบาท โจทย์ถามว่าพ่อและแม่จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ อ่าเขาบอกเลยว่าเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะสองร้อยห้าสิบ บวกด้วยหกร้อยเจ็ดสิบเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม อ่านะคะ ไม่ต้องหาคำตอบนะคะให้แต่งเฉพาะโจทย์ปัญหาแล้วก็ประโยคสัญลักษณ์ อ่าสำหรับข้อข้างล่างนะคะเป็นโจทย์ปัญหาการลบให้เอา โจทย์ข้างบนนะคะภาพนะคะจากภาพที่เขาให้มานะคะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะเหมือนกับที่ครูเบนสอน โจทย์ปัญหาการบวกข้างบนนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะในโจทย์ปัญหาการลบ งานนะคะที่นักเรียนต้องส่งครูเบนวันนี้นะคะมีสองหน้าด้วยกันนะคะ ก็คือในหน้าที่แปดสิบแปดนะคะแล้วก็ในหน้าที่ แปดสิบเก้า นะคะสำหรับการแต่งโจทย์ปัญหาการลบในข้อนี้นะคะครูเบนจะให้คะแนนห้าคะแนนนะคะ อ่าเดี๋ยวเวลาครูเบนตรวจนะคะครูเบนจะเขียนคะแนนไปให้เลยนะคะ อ่าแต่ละคนนะคะ อ่าตั้งใจทำนะคะ อ่าสำหรับนักเรียนนะคะที่ทำเสร็จแล้วนะคะถ่าย ส่งไปในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะเดี๋ยวครูเบนจะตรวจให้นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ